มาอัปเดตกล้าพริกหอมสุพรรณที่คุณลูกค้าสั่งจองไว้ค่ะ นี่เป็นแบบถุงดำต้นละสองบาทค่ะ มีประมาณ สี่ถึงห้า ต้นค่ะ ตอนนี้มีอยู่พันกว่าต้น คุณลูกค้าสั่งจองไว้หมดแล้วค่ะ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชุดนี้จะพร้อมส่งประมาณวันที่สิบถึงกลางเดือนนี้ค่ะ คุณลูกค้าเคลียร์ที่รอไว้เลยค่ะ ฝั่งนี้เป็นแบบถาดหลุมค่ะ มีหกสิบหลุม ขายรวมถาด แปดสิบบาทค่ะ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พร้อมส่ง และก็พร้อมปลูกแล้วค่ะ ชุดนี้คุณลูกค้าก็สั่งจองไว้หมดแล้วค่ะ มีประมาณพันกว่าต้นเหมือนกันค่ะ คุณลูกค้ากำลังที่สั่งจองไว้กำลังเคลียร์ที่พร้อมปลูก อีกวันสองวันคุณลูกค้าก็จะมาเอาไปปลูกแล้วค่ะ นะคะ กล้าพริกหอมสุพรรณที่ร้านยุพินก็ซื้อแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้า